สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคำทำนาย โทเค็นนะฮะ Kishu นะก็ตามผลโหวตนะฮะ ก็ Kishu นะเกิดใน chain ของ Ethereum นะฮะราคาตอนนี้เนี่ยทรงสวยนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่าทรงสวยเรียกว่าทรงหน้า High Risk High Return นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็หลายๆคนที่ยังไม่มีก็พิจารณาให้รอบคอบด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเหรียญกาวเหรียญมีมนะฮะ ราคาก็อยู่ประมาณนี้อันนี้เป็นราคาของเงินบาทนะทรงก็ประมาณนี้ Kishu หรือน้องหมาตัวนี้เกิดขึ้นใน chain ของ Ethereum นะแต่ก็ยังแข่งกับตัวชิบะไม่ได้นะก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาเกิดราศีเมษนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลใน CoinMarketCap ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกท่านต้องดูโปรเจกต์เขาด้วยว่าเขาจะทำอะไรนะฮะตัว Kishu เองนะก็มีอุปาทานเท่านี้นะฮะเท่าที่คุณเห็นนะ เกิดวันที่ 17 เมษายน ปี 2021 นะฮะราคาพุ่งแรงแซงโค้งในช่วงแรกอันนี้คือกราฟ ถ้าเราเห็นเนี่ยความ FOMO ในช่วงแรกนี่สุดยอดมากเลยใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดมัน FOMO อีกครั้งนึงแล้วเราซื้อตรงนี้นะคุณเอ้ยคุณก็รวยนั่นแหละถ้าเกิดคุณมาขายตรงนี้ถูกไหม สมมตินะคือส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยเนี่ยคนที่มีปัญหาในการลงทุนเนี่ยจะ FOMO ในเฉพาะช่วงแรกๆคือไปซื้อเนี่ยช่วงตามเนี่ยคือวิ่งตามเนี่ยพอมันออกปั๊บเนี่ยมันก็พุ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะคุณก็ไปกระโดดจึ้งเข้าไปนี่นะก็ไปติดดอยแล้วก็ขาดทุน นะฮะแล้วก็ลงมาอีกแล้วมันก็ขึ้นไปอีกแต่มันขึ้นไม่พ้นนะฮะไฮเดิมนะ หลังจากนี้มามันก็ลากยาวไปลากมะม่วงมาตั้งแต่ราหูเข้าอ่ะนะฮะเพราะว่าเขาเกิดราศีเมษใช่ไหมฮะตอนนี้ทรงมันสวย คือมันลากจนใจจะขาดดิ้นนะฮะถามว่าทรงจะสวยนะมันจะมาเมื่อไหร่อันนี้ก็มีคนถามนะเพราะว่าหลายคนก็เชื่อว่าติดดอยนะ ตัว Kishu เองเกิดวันที่ 17 เมษายน ปี 2564 นะหรือคริสตศักราช 2021 นะเราไม่รู้เวลาเกิดเราก็ผูก 6 โมงเช้าไปเกิดราศีเมษนะลัคนาเมษว่ากันไปตามนี้ ส่วนดวงจะดีเมื่อไหร่เนี่ยคือดาวพฤหัสเนี่ยตอนนี้มันทับอาทิตย์ราหูมันย้ายออกเลยใช่ไหมฮะดาวพฤหัสก็ไม่ขี้เหร่นะฮะได้ A บวกเลยนะมาตรฐาน A บวกได้ตำแหน่งมหาจักร ฉะนั้นเนี่ยมาทับอาทิตย์เนี่ยมันก็จะให้ผลดีแล้วมันรออะไรอยู่หลายคนก็ถามว่ารออะไรอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยเขาโดนดาวเสาร์ทับโดยไม่รู้ตัว คือเขาเรียกว่ากรณียืมเรือนกันนะเสาร์นะฮะทับเนี่ยทับดาวพฤหัสอยู่นะแล้วดาวพฤหัสทับอาทิตย์มันก็เหมือนเสาร์ทับศุกร์นะผลมันก็จะคล้ายๆกันนะแล้วพระเสาร์เขาก็ได้ A บวกด้วยนะA บวกด้วยนะเพราะว่าตำแหน่งเขาเนี่ยถือว่าตำแหน่งเป็น มหาจักรด้วยนะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยจะรอ นะรอพระเกตมาร่วมนะต้องรอให้พระเกตเนี่ยย้ายเข้ามาราศีเมษตั้งแต่วันที่1มกรานะของปี67นะถึงวันที่26กุมภาพันธ์67นะเข้ามาราศีเมษตรงนี้อันนี้ก็จะได้ผลดีอีกข้อหนึ่งนะฮะต้องรอให้ดาวศุกร์นะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีธนูนะฮะซึ่งน่าจะเกิดประมาณช่วงเดือนมกรานะมกรากุมภาฉะนั้นแล้วเนี่ยพระศุกร์ย้ายเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็จะให้เกณฑ์ทั้งหมด 2-3 เกณฑ์ด้วยกันคือ1เกณฑ์ที่1เลยคือดาวพฤหัสต้องอาทิตย์พระเกตมาร่วมนะเขาเรียกว่าทำให้เกิดตัวแปรสูงส่งอีกอันนึงเนี่ยคือพระศุกร์นะมาอยู่ในตำแหน่งราศีธนูตรงเนี้ย นะฮะถามว่าได้ตำแหน่งดีไหมมหาจักรนะฮะเล็งนะอังคารตรงนี้ก็จะให้เกณฑ์ดีต้นปีนะรู้สึกว่าพระศุกร์เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในราศีเรือนที่8นะ เดี๋ยวนะลองดูนะฮะพระศุกร์เป็น8เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่20มกรานะ ดาวพฤหัสก็เดินเป็นปกติในช่วงวันที่20มกราเช่นกันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันที่20มกราไปเนี่ยนะฮะจนถึงวันที่11กุมภานี้น่าสนใจนะถ้าเกิดจะตีกินสั้นก็คงต้องเล่นกันตอน ปีใหม่นะสำหรับคนที่ ยังติด Kishu อยู่นะส่วนหวังยาวๆนะกรณีหวังยาวๆหวังได้ฮะ บอกให้เลยนะต้องรอราหูตัวนี้ย้ายมาอยู่ในพระเสาร์ตรงนี้นะฮะก็คือวันที่22พฤศจิกายนนะ22พฤศจิกายน69ถึง10มิถุนายน71ให้ราหูย้ายตรงนี้พระเสาร์ย้ายไปอยู่ราศีมีแล้วนะก็จะให้เกณฑ์ดีมากนะให้เกณฑ์ดีมากนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยดาวพฤหัสในช่วงนั้นเนี่ยจะเขาเรียกว่าเดินมาอยู่ในราศีสิงห์นะในช่วงปี69ราศีสิงห์เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่20ตุลา69ใช่ไหมฮะ20ตุลา69ถึง13พฤศจิกายน70ดาวพฤหัสจะมาอยู่ในราศีสิงห์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตีโกนนะส่วนราหูมาอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยถือว่าให้ผลดีฉะนั้นมี2จังหวะจังหวะแรกเนี่ยจะตีกินตอนต้นปีนี้นะแต่ไม่เกิน30เมษายนปีหน้าเนี่ยรอบหนึ่ง รอบที่2เลยเนี่ยนะฮะก็ไปรอยาวๆนะรอยาวๆหลังปี22พฤศจิกายน69ถึง10มิถุนายน71อีกรอบหนึ่งนะนี่ก็เป็นวิธีการรอคอยนะอย่างมีเป้าหมายฉะนั้นการลงทุนในเหรียญ Kishu เนี่ยมี2จังหวะจังหวะตีกินสั้นนะอาจจะได้ขึ้นมาสักครึ่งนี้นะฮะหรือครึ่งนี้ก็ได้นะแล้วแต่ความโฟโม่ด้วยนะแล้วก็ไปตีกินยาวนู่นในอนาคตอีกก็ได้นะก็ถือยาวๆไปนะสำหรับคนที่ ทั้งเข้าแล้วนะอยากจะหลุดดอยก็มีโอกาสหลุดดอยแต่ถ้าเกิดคนยังไม่ได้เข้าจะตีกินสั้นก็กลางๆนี้นะพอใจเท่าไหร่ก็กดขายเลยฮะอันนั้นอย่าไปให้กำไรทิปเพราะมันลากนานอยู่พอสมควรนะแต่ทรงมันก็สวยนะเขาเรียกว่าลากซะจนสิ้นใจเลยคือมันไม่ลงไปกว่านี้แล้วมันก็ไม่ขึ้นไปกว่านี้ฉะนั้นมันถือว่า เขาเรียกว่าซื้อในราคาเสมอตัวเพราะคุณดูสิราคามันลากซะขนาดนี้เลยนะ แต่มันก็เป็นเหรียญที่ถามว่ากระดานยังมีการเทรดค่อนข้างเยอะนะถ้าเราดูนะก็จะมี OKX ใช่ไหมฮะตอนนี้เบียด Binance ขึ้นมานะฮะมี Gate.io นะมี BitMart นะ ก็ถือว่าเป็นกระดานใหญ่ๆอยู่พอสมควรนะฮะอันนี้ก็การลงทุนมีความเสี่ยงวางแผนให้ดีๆนะสำหรับการลงทุนนะก็ฝากไว้เท่านี้